บรมโคยาสาพระไพรวะเทพสูรพระลาภทรงบุญคุณอเนกอนันต์ ฤทธิหันกลาสมยาพิราบราชันบารมีพระเทวันมุมานใดมางมาลาย พระไพรวะกายาวตารผู้ดล บันดาลนาฏศิลป์ดนตรี เสียงเปียเสพสองย่อยองพระบารมีแล้วจังหวะสีสีดีเทเริกเบิกนามมาเยอะพระองค์เอ๋ย มาเยอะพระองค์เอ๋ย เอมังพุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาพุทโธสิทธิฤทธิธัมโมสิทธิฤทธิสังโฆสิทธิฤทธิสุขะสุขะชัยยะชัยยะลาภะลาภะสัพพะธัมมานังปสิทธิเมปสิทธิเตพุทโธสวัสดีมิใช่ธัมโมสวัสดีมิใช่สังโฆสวัสดีมิใช่อิมังปฏิปังสุรังคันทังอธิฐามิ